โรงเรียนเก่าขามวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า โรงเรียนเก่าขามวิทยา ตั้งอยู่บนเนื้อที่ เก้าสิบแปดจุดสอง ไร่ ตำบลศรีสุข อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เก้าสิบหก คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หกสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเก่าขามวิทยา มุ่งจัดการศึกษาเพื่ออาชีพและการมีงานทำ พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างนักเรียนให้เป็นคนดีของสังคม บริหารตามหลักธรรมาภิบาล ปรัชญาโรงเรียน ประพฤติดี กีฬาเยี่ยม เปี่ยมวิชาการ ประสานชุมชน โรงเรียนเก่าขามวิทยา จัดการศึกษาภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการจิราพรธรรมเจริญ โดยมีการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการแบ่งกลุ่มบริหารงานเป็น สี่ กลุ่มงาน โดยมีรายละเอียดการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มงานดังต่อไปนี้ การบริหารงานวิชาการ มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนาหลักสูตรความสามารถพิเศษให้กับนักเรียน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนให้มากที่สุด มีการนิเทศภายในเพื่อปรับปรุงงานสอน มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานทางวิชาการ มีการบริหารจัดการการทดสอบระดับชาติ จัดการสอนเสริมเติมเต็มความรู้ก่อนการสอบโอเน็ต มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาการ เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาการสอนของครู มีการจัดทำแผน และใช้แผนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการดำเนินงานตามพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ สิบ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการจัดหา จัดทำ และพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดหาแหล่งเรียนรู้เพื่อจัดการเรียนรู้ มีการจัดการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่เรียนอ่อน หรือนักเรียนที่ต้องการพัฒนาตนเองเป็นพิเศษ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาอาทิเช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษ มีการพัฒนาครูทางด้านวิชาการ มีการส่งเสริมการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีการดำเนินการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ รวมถึงมีการสร้างและปรับปรุงเครื่องมือในการวัดผลการเรียนรู้ จัดให้มีเอกสารและแบบฟอร์มเกี่ยวกับการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ มีการดำเนินการเกี่ยวกับหลักฐานการวัดผลและประเมินผลการเรียน มีการดำเนินการเกี่ยวกับงานทะเบียนนักเรียน งานวิชาการยังมีการบริหารจัดการงานแนะแนวและให้บริการงานแนะแนวในด้านการศึกษาต่อและด้านการให้คำปรึกษา ทั้งนี้ในการปฏิบัติงานวิชาการมีการประเมินผลการดำเนินงานวิชาการ และมีการประเมินผลในด้านคุณภาพผู้เรียน การบริหารงานงบประมาณ มีการบริหารการเงิน การจัดทำหลักฐานการเงินและการบัญชี มีการควบคุมและตรวจสอบ มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และการจำหน่ายพัสดุ และมีการประเมินผลการดำเนินงานการเงินและพัสดุ การบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลัง มีการพัฒนาบุคลากร มีการบำรุงขวัญและกำลังใจ มีการจัดทำหลักฐานการปฏิบัติราชการ และมีการประเมินผลการดำเนินงานบุคคล การบริหารงานทั่วไป มีการกำหนดทิศทางการพัฒนาโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน จัดทำโครงสร้างการบริหารโรงเรียน กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบและมอบหมายงาน ดำเนินงานด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการพัฒนาระบบงานสารสนเทศ มีการควบคุมภายใน มีการประเมินผลการดำเนินงานแผนงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาด้านความประพฤติ และระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาด้านความรับผิดชอบต่อสังคม จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียน จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านเพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการประเมินผลการดำเนินงานกิจการนักเรียน และประเมินผลการดำเนินงานธุรการ ในงานอาคารสถานที่ มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม จัดบรรยากาศบริเวณโรงเรียน รวมทั้งดูแลบำรุงรักษาอาคารเรียน มีการรักษาความปลอดภัยอาคารเรียน มีการใช้และดูแลรักษาห้องเรียน รวมถึงมีการใช้และบำรุงรักษาอาคารฝึกงาน หรือห้องปฏิบัติการ นอกจากนั้นยังมีการให้บริการน้ำดื่ม มีการส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีการดำเนินงานด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ กำหนดอุดมการณ์ของโรงเรียนเพื่อสร้างคุณธรรม ลักษณะนิสัยและความประพฤติ เมื่อดำเนินงานสำเร็จลุล่วงแล้ว มีการประเมินผลการดำเนินงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม อีกทั้งยังมีการดำเนินงานสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่าย โรงเรียนให้ความร่วมมือในการพัฒนาชุมชน และโรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากชุมชนอีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น เป็นการดำเนินงานในภาพรวมทั้ง สี่ กลุ่มบริหารงาน ทั้งนี้ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสาร การจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเก่าขามวิทยา ได้ทางเพจ Facebook ชื่อเพจ โรงเรียนเก่าขามวิทยา